สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเยี่ยมสวนคุณแม่เพิ่น
จ้า
อ่าคุณคุณแม่ชื่อหยังครับ
คุณแม่แต่
คุณแม่แต่กับคุณพ่อหยังครับ
สุวรันครับ
คุณพ่อลั่นนะครับพ่อกับบ่าวบัวตั้งแต่ปีที่แล้ว
จ้า
ปีที่แล้วคือสองอาทิตย์ที่แล้วย้อนหลังนะครับเนาะสองสามอาทิตย์ที่แล้ว มาพ่อกันตอนบอกกำลังปลูกบักทั่ว
แม่
หันบักทั่วไอ้ขึ้นข้างเพิ่นว่ามันขึ้นยากเนาะมันมันหนาวบ่ครับ
ครับ
หนาว
เราบ่ขึ้นบัดหลังจากฉีดไฉไลกับซูกาเฟ่ของบ่าวบัวไปแล้วเป็นไงครับแม่ขออนุญาตพาเบิ่งไกลๆนะ
งามเด้อล่ะ
ฮะ
ใครอยู่
งามอยู่ใครอยู่
ฮะ ครับผม
จะมาขึ้นหอดยาจะมาว่าสิ
เอ้าเอาขึ้นฮอดยาจังไหนแม่
ขึ้นหอดยาที่เรียกว่าโอ๊ยกูโดนต้มมาสั้น
เอ้าเป็นไงบ้างนี่
มาที่ท้าไปท้ามามันเย็นเด้เย็นหอดกระดู
อ๋อยามองขึ้นฮอดยามอง
ยากินก็ขึ้นหอดอยู่
เอ้าเอายากินก็กินทำไมนี่
ฮะ ยากินที่แบบจะว่าอันบ่ว่าท้ายยากนะแม่
อ๋ออ๋อ
ว่าอันนั้นน่ะ
ครับว่าว่ามันกินไฉไลบ่แม่นเนาะ
ว้าย
เออ <laughs> ไฉไลบ่ได้กินเนาะ บ่ได้กินนะครับ
แม่น
อ้าวเพิ่น
ใส่ได้ไม่ได้กินนะ
อ้าวแต่ว่าเอามาฉีดให้
ฉีดแล้วนี่กำลังเป็นมวยนี่
เมื่อตอนนั้นว่ามันมันบ่ค่อยขึ้นข้าง
แม่นมันล้มจ้าจ้า
ขึ้นขึ้นขึ้นยากมันขึ้นล่ม คุณแม่คุณแม่แต่ผ้ายางเบิ่งเนี่ยสู้มึงเนี่ย
อาผสมเมืองเลยเนาะ
โอ้ ย
พูดอะกำลังเป็นเขาบี้เขางัวอยู่นี่เห็นบ่
ฮะ อันนี้ฉีดไปจักเทื่อครับคุณแม่แต่
สามไต่สามเทียเดียว
สามเทื่อคือฉีดดูเฉยๆนี่
พะไงแล้วมักแล้วว่ามันฉีดแล้วมัน
ฮะ
แล้วว่ามันงาม
มันขึ้นมันสัตว์เร็วสมอ
มันขึ้นมันขึ้นอยู่เลย
โอ้
ที่แรกเมื่อคืนนี้มันกำลังจะแตกทั้งสี่แม่นี่มันกำลังจะแตกนี่สิ
ยดี ครับผม
ตะกี้แล้วว่ามันขนาดแตก
ครับ
นี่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 
ครับแม่
แล้วว่ามันแตกดีอยู่ว่าสั้นก็ว่า
โอ้
เห็นแตะว่า
ครับ โชคดีมาพอกันมื้อนี้แม่เนาะ
แมนมันก็อันนั้น
ครับผมดีใจเห็นเห็นเห็นตอนนั้นว่ามันมันหนาวคิดว่ามันเป็นหนาวมันหนาวแล้วมันบ่ขึ้นเนาะบ่แม่นติครับเนาะ
เห็น นะ แมน นี่นี่นี่เห็นบ่
ไปเลยครับแม่
นี่มันกำลังแตกนี่แตกยอดนี่เห็นบ่นี่เห็นเห็นบ่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ แตกยอดแตกเครือ
นี่เห็นบ่นี่
ครับผม
นี่
โอ้ดีใจกับคุณแม่แต่กับคุณพ่อลั่นนะครับเนาะเบิ่งเนี่ยอ่อนซ่อน
มองที่ได้ได้ นี่นี่เห็นบ่
ครับแม่
อันนี้กำลังแตกขึ้นนี่
อ่ะ
หยอดมันนั่นเห็นบ่
อืม ครับครับครับอันนี้ปลูกปลูกรุ่นรุ่นหลังมาแม่
ว่าแม่นรุ่นเดียวกันแต่ว่าดินทั้งนี้มันจะบ่ดีคือทั้งนั้น
เอ้า อ๋อดินทางนี้พอดี เป็นเป็นดินไหม
แม่น
ครับผม อ่านี่ครับเป็นผลงานที่ว่าเพิ่นฉีดใช้ไรก็สู้เอ้า ออกหน่วยแล้วนี่ครับแม่
ออกหน่วยแล้ว
ฮะ
กำลังออกหน่วยเห็นบ่
อาทิตย์หน้าก็บ่บ่บ่แม่นสิได้เก็บแล้วบ่นี่
ใกล้แล้วนี่เห็นบ่
ครับผม ขาจะได้มามามาทายกันตอนเก็บเกี่ยวอีกทีนึงเนาะแม่เนาะ อาทิตย์หน้าก็สิพอดีเนาะผมว่า
กำลังแตกมาโอ้ยยอดใสดีเลยนะนี่เห็นบ่
ครับผม
นี่เห็นบ่
ได้ครับ อ่ะก็ดีใจกับคุณแม่แต่คุณพ่อลั่นนะครับคันว่าคันว่าดอกดอกเป็นยังไงครับแม่ขออนุญาต
ดอกมันก็ไข่อยู่เด้เนี่ยมันกำลังเกิดนี่เห็นบ่กำลังสิแตกเกิดนี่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 
ครับครับ
นี่
ครับ
กำลังเป็นมวย
เป็นหน่วยนะครับเนาะ
นี่ว่าโอ้ยพญาลานขอยว่าจากเบอร์แล้ว
ครับ
เจ้าว่าเห็นบ่อยู่ต้นมันบักซ้ำสาน่ะว่าซั่น บ่ได้
ฮะ
ต้นกาสะลองบ่
บอกครับ
อะไรแล้วมาน่ะ
บ่าวบัวยืนยืนอยู่หันบอกแม่
แม่น
บอกครับบอกครับ
แม่น มันน่ะได้บ้าบัวจะไปจดเอาแม่ซั่น
เอาเพิ่นยืนอยู่เพิ่นที่บ่ฮ้อนบ่เนาะแม่
จักก็บ่ค่อยกางหุ้มให้เราแน่
<laughs> ได้ครับแม่จะได้
หัวเกินหัวต้นดิแสดงคุณแม่เนี่ย
เออจะได้มาเยี่ยมพี่น้องมารับใส่พี่น้องทางบ้านหนองพอนชัยทางอ่าบ้านดอนชงวนดอนนาแก่นะครับเนาะ
แม่นแล้วมันดีแท้เห็นบ่
ดีใจครับผม ขันมาขันมาซอยเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนให้พี่น้องได้เขาได้หลายได้อ้อยได้หลายได้บักแตงบักทั่วได้หลายเนาะ
แม่นสิได้ฉีดฉีดอีกอยู่ได้นี่
ครับผม ครับผมผู้ใดปวดแข้งปวดขาก็ใส่ให้ช่วงให้เศร้านะแม่เนาะ
สาธุ
ได้ครับผม
ขึ้นฮอด
อ่ะ
ดีหลาย เย็นแน่ท้าเดี๋ยวนี้เย็นไปเอามาท้าอีกแปลนที่ขวดได้เปิดแล้วนะมามาท้าก็น่ะสิไปตลาดนัด
คือ ฮะ ซื้อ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 คุณแม่ยังครับแม่
คุณแม่แต่ก็ยังว่าอยู่
คุณแม่แต่เนาะ
จ้า
ไอ้ยาหม่องตาเล่นผา
จ้า
ลูกสาวหมอหน่อยของบ่าวบัวนี่ที่แรกของมาตั้งไหนก่อน
จ้า ที่แรกก็ว่ามันบ่ดีว่าทาไปทามาได้
อ่า
อาทิตย์หนึ่ง
อ่า
รู้สึกว่าทาแล้วมันเย็นเข้าในกระดูก
เออ
เย็นนอนหลับสบายแต่กินบ่
อ่า
ปวดงอขาอยู่
ครับ
ถามพ่อใหญ่นี่โลดนี่
อ่า
ลุกขึ้นมาเหี่ยวกะ ขี้คร้าน
อ่า
มันปวด
ครับผม
ซุมื้อสบาย
อุ้ยดีใจนะคุณแม่เนาะ ครับผมจะได้กับ
แล้วมาคิดฮอดอยู่เนี่ยถ้าเว้ากับพ่อใหญ่นี่
ว่า
ว่าอั่น แล้วบอกว่าจดเอาเบอร์โทรอยู่ต้นนั้นกาสะลองกาแสดงทางไหนก็ได้ว่าจั่งซี้
เอา ดีใจกับคุณแม่นะครับเนาะ ครับผม
บ่จักว่าอันต้นกาสะลองว่าซั่นดอก
ครับผมขอบคุณครับ
นี่นี่นี่
สวัสดีครับ
จ้า
รถล่มข่อยเป็นหัวเข่าอันนี้นี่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 มันเป็นมาหลายปีแล้วนี่
สวัสดีครับ ครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
คุณแม่ชื่อหยังครับ
มาไล่ทิพย์
คุณมาคุณแม่มาลัยทิพย์อยู่บ้านไหนครับแม่
อยู่บ้านดอนสนวน
บ้านนาสงวน ไม่น้อยเนาะ คันว่าเป็นอะไรยังก็ไอ้ปวดปวดเข่า
ปวดเข่ารถล้มหวยสามปีสี่ปีแล้วว่าเช้าเทีย
อ่าอ่าก็เลย ก็เลยว่าให้ลองไอ้ท่ายาหมองตาตาเล่นผา
ผู้นั้นน่ะปวดขามาท้าไปยามองน่ะ
อ่าอ่าจะให้ลองเบิ่งก่อนนะครับเนาะมื้ออื่นเช้าสิฮู้เรื่องเลยครับผม อ่าครับช่วงใช้เล่ใช้เล่ลูกทุ่งกับบ่าวบัวนะครับคุณแม่ยังครับแม่
สัมผัสอยู่ เอวลั่นปัดสั้น แม่ออดพอดีเราเสียวเอวลั่นปัด
คุณแม่ออด อ่าจัดให้ครับพ่อ
แอวลั่นเนี่ย
แอลลันปัดตอง ยาหมองตาเล่นผาในแอลลันปัดเลยเนาะ
แอวลันปัดกีท่าตัวนี้นะลองเบิ่งไหมมันเป็นไงนะ
อ่า แต่ว่าไอ้ขันเมียนี่เพิ่นจะไปยังก็หลวงพ่อรวย
ครับหลวงพ่อรวย
ของมนแค้นนะบ่ครับ
จ้า
ขันบอกเรื่องรวยจะเป็นมักเนาะ
จ้า มากี่แล้วหลวงพ่อรวยน่ะ
โอเคบ่าวบัวจัดให้คุณแม่มืออื่นนะครับเนาะวิทยุบ่ายสองผ่านบ่ายสี่นะครับ
จ้า จ้า จ้า
จ้า
อยู่สถานี
เสียงวิทยุ
สถานีไหนก็
ไหน
เสียงวิทยุวิทยุเสียงกาฬสินธุ์ครับเก้าสิบเก้าจุดสองห้า
เก้าสิบเก้าจุดสองห้า
ครับผม
แจกวิทยุพร้อมมาเนี่ย
แกครับแม่คันซื้อ
เอามาทำไม
คันซื้อยาลังหนึ่งนี่แกวิทยุแล้วครับแม่จัดไป